ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวรางรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลการดำเนินงาน ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มจัดการศึกษา การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ สิบ มกราคม นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย ร่วมเป็นเกียรติ ในพิธีเปิดมหกรรม เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ และวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านอากาศ ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สกรระดับอำเภออากาศอำนวยร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ โรงเรียนบ้านอากาศ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม นายวิวัฒน์น้อยพิทักษ์ ครูชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวจิราพร จันลาวงศ์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมเด็ก เยาวชน และประชาชน โดยเทศบาลตำบลอากาศ ณ ลานรวมใจไทยโย้ย เทศบาลตำบลอากาศอำนวย วันที่ สิบเจ็ด มกราคม นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย ร่วมกิจกรรม สกรส่งความสุขให้น้อง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งความสุขแบ่งปันสิ่งของ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนครเป็นประธาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสกรระดับอำเภอ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ โรงเรียนหนองคองราชประสงค์ ตำบลกกปาซิว อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกรระดับอำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินการประชุม โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากร เพื่อร่วมกันสรุปผลการปฏิบัติงานในไตรมาสที่หนึ่ง และวางแผนการดำเนินงานในไตรมาสที่สอง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในเขตพื้นที่อำเภออากาศอำนวย การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับวันที่ หก มกราคม นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร เข้าศึกษาดูงาน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนโพนงามศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้ารับการประเมิน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ณ โรงเรียนโพนงามศึกษา ตำบลโพนงาม อำเภออากาศอำนวย ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า นางสาวรางรองชัยเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมโครงการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผล หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสาม มกราคม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับสกรระดับตำบลทั้ง แปด ตำบล ที่ได้รับรางวัลการประกวดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเด่น โดยมีนางสาวรังรองใจเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย ให้เกียรติเป็นผู้มอบเกียรติบัตรในครั้งนี้ ณ สกรระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ สิบสี่ มกราคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุม กำหนดวิธีการ รูปแบบในการแข่งขันกีฬา สกรอีสานเกมครั้งที่ แปด ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบ มกราคม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการสอบ เอ็น เน็ต สาระทักษะการเรียนรู้ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการสอบ เอ็น เน็ต สาระความรู้พื้นฐาน ณ หอประชุมสกรระดับอำเภออากาศอำนวย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มกราคม นางสาวรัชนีวรรณ สุวรรณชัยรบครู เข้าร่วมประชุม จัดชุดข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายวิชาเลือกเสรี ของสถาบันการศึกษาทางไกล ณ โรงแรมรอยัลริเวอร์ กรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย เข้ารับการประเมิน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับทอง โดยคณะกรรมการจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร นำโดยนายชาญชัยพลกองเสงผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดสกลนครเป็นประธานคณะกรรมการ ณ ห้องโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการสอบเอ็นเน็ต สาระพัฒนาสังคม ณ หอประชุมสกรระดับอำเภออากาศอำนวย งานตามนโยบายเร่งด่วน ในทุกวันจันทร์ เวลา แปดนาฬิกา นางสาวรางรองใจเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าเสาธง หน้าสกรระดับอำเภออากาศอำนวย ในห้วงเดือนมกราคม นางสาวรางรองใจเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร ที่ปฏิบัติหน้าที่ชุดปฏิบัติการประจำตำบล ลงพื้นที่รีเอ็กซเรย์ในการดำเนินการโครงการบูรณาการขับเคลื่อน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดพื้นที่ต้นแบบทวัดบุรีโมเดล สู่สกลนครโมเดล อำเภออากาศอำนวย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเขตพื้นที่อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ เจ็ด มกราคม นางสาวรางรองชัยเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สิบสอง ประจำเดือนธันวาคม ณ หอประชุม สกรระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร วันที่ เจ็ด มกราคม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดสกลนคร จัดโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมหลักที่สอง สร้างผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ กิจกรรมรองที่สอง ซึ่งเป็นวิทยากรงานเลือกตั้งมืออาชีพ ซึ่งเป็นวิทยากรการเลือกตั้งมืออาชีพ อำเภออากาศอำนวย ณ สกรระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ เจ็ด มกราคม นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย มอบหมายให้นายอภิรักษ์สุรินทราช ครูอาสาสมัครเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ระดับอำเภออากาศอำนวย ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภออากาศอำนวยชั้นสอง จังหวัดสกลนคร วันที่ แปด มกราคม นางสาวรางดองชัยเชษฐ์มอบหมายให้นายเสกสรรเข็มจันทร์ครูอาสาสมัครเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการเสริมความมั่นคงและความเข้มแข็งให้แก่หมู่บ้าน ชุมชน ตำบล ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร กิจกรรมหลักฝึกอบรม จัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อำเภออากาศอำนวย ณ หอประชุมอำเภออากาศอำนวย วันที่ สิบห้า มกราคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม ซี บี ที เอ็กซ์ ในพื้นที่ตำบลนาฮี ตามแผนปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดพื้นที่ต้นแบบ ณ ห้องประชุม องค์การบริหารส่วนตำบลนาฮี วันที่ สิบหก มกราคม บุคลากรสกรระดับอำเภออากาศอำนวยเข้าร่วมงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุม โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบ มกราคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวยพร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรม ซี บี ที เอ็กซ์ ชุมชนล้อมรักตำบลนาฮี ตามแผนปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนาฮี อำเภออากาศอำนวย ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สกรระดับอำเภออากาศอำนวย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสกลนคร จัดโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย กิจกรรมหลักที่สอง สสปชต ขับเคลื่อนหมู่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียง ณ พื้นที่อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมนำเสนอผลงาน To be Number One อำเภออากาศอำนวย รอบคัดเลือก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีนายสุทธิเมธ บุญแสนกุลทวัฒน์ นายอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยคณะทำงานในการขับเคลื่อนและประสานงานสมาชิกชมรม To be Number One เพื่อนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ณ โรงแรมพูแมน จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร ผู้เรียน ร่วมกิจกรรม เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภา และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ณ พื้นที่อำเภออากาศอำนวย งานส่งเสริม สนับสนุน และประสานความร่วมมือภาคีเครือข่าย วันที่ สิบห้า มกราคม นางสาวรังดองชัยเชษฐ์ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้าพระสงฆ์ในพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล สกรระดับอำเภอพรรณานิคม ณ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบหก มกราคม นายวิวัฒน์น้อยพิทักษ์ ครูชำนาญการ พร้อมด้วย นางสาวกรรณิกาชัยเจริญ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลสรีระสังขาร พระครูธรรมคุณาธร ณ ศาลาการประเรียน วัดป่าอิสระธรรม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย
并没有罪，我只是心儿碎。